คนที่เมาแบบ
สวัสดีครับพี่น้องครับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับตอนนี้เขาติดตามติดชีวิตแม่ลุงไปอาบน้ำครับเจ้าสิไปอาบน้ำติยายไปไปน้ำแดงสิไปท้ายเจ้าอาบน้ำ <laughs> ไว้บ่นะ อยากเข้าไปได้มันตอนไปอาบน้ำตอนนี้เรามาถึงครัวแล้วนะครับพี่ปอครับหิวข้าวจังเลย
หิวข้าวก็ไปกินน้ำพูที่อยากกินหรือว่า
เอาก็นี่วางสันอยากกินกับคู่ปอด้วยครับ
ยังไม่อยากกินน้ำเฮ้าเฮาบ่ได้มีค่าอหย่างดอก
ไม่ได้มีค่าแล้วเนาะบ่ใส่เนาะใส่ตะไคร่เนาะ
นี่
น่ารักบ่พี่น้องเบิ่ง
สร้างพระเอกแล้ว
นะเออยิ้ม
ใส่คากับคิ้วเขาแห้ง
<laughs> คิ้วแล้วไม่หนุ่ยคิ้วจะแล้วคุณครับอันนี้ข้าวเหนียวด้วยครับนะอันนี้ข้าวเหนียวอันนี้ข้าวสาร
เป็นมาให้กันหลาย
เอา
ยังกระไดต้องเงินเพื่อนไหม
ในความรัก
ความรักแต่มาไล่
เอ้ยอิจฉาเนาะ
การได้ผู้เดียวพอพอมาเสียเงินลงทุนซื้อผู้เดียว
เอ้ยเนาะ แม่หญิง
ด่าไปอยู่
<laughs> อีพ่อไปใส่แม่
คนดังเลย
คนดังป่ะหมายถึงพี่ใส่ตีเราเป็นคนดังตี
คนดัง
โอ้นี่เราสีดังไว้นี่บ่ติเฮ็ดอันนี้ตี
เอะใจให้ดลา
เอามาใส่นี่
คืนเด้อ
อย่าว่าไปบ้านแหดิ
คุณใต้
คนดัง
ป้าแพทย์ค่ะ
ปะปะหมอต้นปะหมอโอ้ปะแพทย์เรามีมุกมีหยังตัวเมนุ่ยโอ้คนดังอีหลีพ่อเราเป็นคนดังโอ้คุณนะบึมบึมแล้วบึมบึมแล้วฮ่าคำว่าดังคนก็ไม่ได้ถ่ายคลิปแล้ว
แยกเขาได้แจ้งกันตำรวจมาที่จังยวน
บ่บ่ขันป้าอ้อยอันเป็นตะยันครับอันนี้ไม่ทงหน้าบ่เป็นหยังดอกอ้าว
บุรีรัมย์โน่นอยู่
ยังไงพี่น้องเฮาบรรยากาศยามมื้อแลง
เอาพวกเจ้าแม่มายาน้ำก้นกัน
กี้เขากี้หยังเนาะตันกี้เขากี้หยังบุ้ยรายการนี่อันนี้เราเคลียร์ไฟไว้นี่สงสัยเราสิปิ้งปลาแพทย์
อันนี้จะต้มป่นอันนี้จะ
ปลาหมออันนี้ครับ
อันนี้เราจะต้มป่น
อันนี้เราสิต้มป่นฟังทางนี้อันนี้เราสิเมนูย่างโอ้ระว่างแผนมาดีนะครับพ่อแหลมมันธรรมดาเด้ครับคุณกรรมวิธีเริ่มขึ้นแล้วสำหรับเอ่อเชฟกระทะเหล็กพ่อแหลมวันนี้เชฟกระทะหรูกรรมวิธีในการล้างล้างจากเฟืองจากทุ่งนาที่หาได้ตามวัสดุธรรมชาติและแล้วก็เสร็จสิ้นปาดพุ่นอะแคมปิ้งไหมแคมปิ้งก็มีพุ่นอะทั้งเทิงพุ่นอะแคมปิ้งไหมโอ้พุ่นอะสุดยอดเลย พู้นน่ะ แคมปิ้งครับพี่น้องครับ พ่อยากกางเต็นท์ครับ ป๊าดโธ่ ใต้ร่มม่วง ห้วย เรา มื้อแลงเรามา บ่มีห้องน้ำเนาะหลังเวทีเราแต่ว่าเห็นแล้วล่ะเห็นแล้วล่ะซ่อมไว้แล้วนี่ หลังคันแท้นี่ล่ะนี่ คันแท้เขาเจ้าคู่คันแท้เขาเจ้าใหญ่ดีเนาะ แต่ว่าโปรดระวังนะครับมื้อแลง โปรดระวังนะครับ นะครับ ร้อยไร่ครับร้อยไร่ สุดยอดเลย <coughs> มาแล้ว
เชฟกระทะหลุ
เชฟกระทะเหล็กมาแล้วครับ เมนูวันนี้จะเป็นเมนูชั้นสูง ฮะ จักบ่ฮู้คือเว้าเว้าไปซื่อ อันนี้เป็นเติมน้ำนะครับ นี่การเติมน้ำนะครับ แหลมก็เติมน้ำลงไปประมาณครึ่งกระทะบ่พอเติมลงไปอีกนิดนึงนะครับผม โอ้แล้วก็ที่เหลือก็ล้างมือครับ ล้างมือเสร็จแล้วก็ล้างมืออีกข้างหนึ่ง
ขี่ใส่
<laughs> เอาขี้ใส่ไปนะเนี่ยโอ้เดี๋ยวมันต่ำ นั่น ลูกเรามาลูกเราก็ว่าสิซื้อขนมมาให้เอาไปมาเจ้าของกินเองซ้ำ
ใครมายืนร้องไห้
โอ้ย <laughs> เขานั่งกันว่าเขายืนลง เนี่ยครับ ใส่ก้อนดินลงไปโอ้บ่แม่นเพิ่นเอามาห้อง <laughs> ว่าอยู่ ว่าสิว่าเมนูใดคือใส่ได้ใส่ก้อนดินซะเดะ
ฟังได้แล้วนี่
เอาละครับ
เครื่องยุบก็ยุบด้วยนี่
คลิปนี้คือคือสิบ่แล้วดอกครับคลิปนี้บ่ได้กินดอก ถ้าเบิ่งตอนจบพู้นล่ะเอาละ เทื่อเดียว คลิปฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ก็เป็นตะเก่าคันช่วงนี้สิเป็นคลิปนำหาเต็นท์นะครับบังเอิญว่าเห็นเห็นแล้วเต็นท์ผมพู้นข้างๆเต็นท์สีน้ำเงินใหญ่ๆนี่นี่อัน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 นี้นี่นี่ นี่อันนี้นะครับพี่น้องครับ โต้ลมหนาวเบาๆมื้อแลง โต้ลมหนาวเบาๆเนาะ กิน
มีหอดเบาๆ
กินห้องน้ำร้อยไร่ทั้งหลังก็สิโชยมาอ่อนๆแบบฟีลได้เลยครับ
กรุณาไปลบน้ำคันแท่หน้าเด้ออย่ามาลบน้ำรถเด้อ
ครับ แต่ว่าตอนนี้เรา บ่กล้าย่างไปดอกครับเพราะว่ามันงานมันมีหลายมื้อแล้ว
แล้วมีวงอื่นมาก่อนหรอบ่
ผ่านระเบียบมาแล้ว ผ่านโอ้ สามสี่มื้องานมื้อที่เจ็ดแล้วมื้อนี้ แม่นบ่วะ บ่มีข้อมูลหยังเพราะเราบ่ได้ทำการบ้านนะครับ มื้ออื่นก็สิเป็นใจเกินร้อยครับ มาเหยียบ กับระเบิด
แน่
ของเรานะครับผม <laughs> อีก
ว่างไว้ผู้ใดสิว่างไว้แน่ จุดใดจุดใดก็บอกกันไว้ เหยียบของกันมื้อนี้
เขียนป้ายติดไว้นำเนาะเอาเบิ่งจากกองไฟแล้วก็สิมีสองเมนูแหละครับพี่น้องครับเมนูย่างกับเมนูต้มอาจสิแม่นต้มป่นครับอันหนึ่ง
ต้มปลาเข็งป่นกับต้มปลาเข็ง
กับกับปิ้งปลาเข็งครับพ่ออาทิตย์ตอนนี้กำลังสิขุดจิโปมครับพ่อขุดจิโปมบ่พ่อขุดโอ้ยคุณก้นหญ้าเออแม่นตลอดเนาะห้วยสัตว์สงวนเด้ใช่ไหมฮะคน
แม่ยามนี่ตำรวจจับเด้อ
สัตว์สงวนไหมนะครับมันหมันนะพ่อโอ้โอ้ย <laughs> ป๊าดได้เขียงนะครับวันนี้แม่บาทนี่ครับได้เขียงกับตังกับผ้าอันนึงไปอีกแล้วครับกำลังยืนตอนนี้อยู่ในช่วงขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์ครับพี่น้องครับพี่น้องอาจจะเคยเห็นแต่ในรายการทีวีนะครับเชฟกระทะเหล็กอันนี้เชฟกระทะหรูจากพ่อแหลมเชฟกระทะหรู
อิหยังเกาะ อ๋อมาหาพ่อเชฟทารู้
มาแล้วครับ เฮ้ยของแท้เด้อนั่นพูดน่ะเน็บ
เชฟทาไหมด้วยล่ะ
เน็บหูมาด้วยอหย่างว่าไม้กิ้มแค้ว
ของหวานเรา
โอ้ยตีไม่ <laughs> นั่นจับออกมาแล้วก็ทำการ
จ้าเป็นของหวาน เด็กหัวมัน
วิปัสสนาอู้โมเมนเขาเอิ่นว่าจังวะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ติ๊กต็อก
<coughs> แน่
ชุมชนติ๊กต็อกติ๊กต็อก
โอ้ติ๊กต็อกบ่
เห็นตาหนาซื้อไม่เห็นพื้นที่
เตี้ยเอาละครับ
สบายใจได้เลย
ทำการขัวเกล็ดแล้วขัวเข้าไปครับขัวเข้าไปครับขัวเข้าไปขัวเสร็จแล้วก็เบ้อมีการมึงลีลาครับ <laughs> สอดใต้วังขาอันนี้หาหาเบิ่งยากเลยครับนี่บ่มีเลยนี่คนทั่วไปบ่เฮ็ดบ่เป็นเด้ครับจังซี่อันตรายนะครับว้าวพูดน่ะเฮ้ยเฮ้ย <coughs> แน่
แต่แซ่บแต่แซ่บแต่ว่าอย่าเฝ้ากินเด้อ
<coughs>
แม่ตา
คุณแม่ได้อะไรอ่ะได้ส้ม
อันส้มคันพอดี
ส้มคั้น
หาให้จนได้มันขายออกมีแต่สมเนื้อเด้แต่ว่าพ่ออย่าเฝ้ากิน
หาให้จนได้มัน <laughs>
ส้มคัน
เป็นแซ่บเป็นแซ่บไข่ออกไม่ได้ตองมาแม่
กินอยู่พ่อ
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวย่างไว้ตัดจับ
คุณนะขัวแล้วครับขัวแล้ว
ปลาซี่ตัวตัวน้อยเอิ้นบ่ได้พอดีเมื่อกี้
<laughs>
น้ำใจมันยิ่งใหญ่กว่าสิ่งของ
อีหลีสุดยอดแล้วเรา
แม่บอซื้อเนี่ยพ่อแล้วพ่ออยาก
นานในที่สุดเราก็มาถึงแปดนาทีกว่าแล้วนะครับผม
อ่า
เอาละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่บ่บ่ได้เห็นตอนกินนะครับผมคดีหาฮอดตอนกินประมาณสองชั่วโมง
หาตังกล้องมันทำไมดี
พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ